ที่ผ่านมาน้องก็เสียใจ เหยียบเฮ็ดให้อ้ายบ่ยังเป็นคน สิเฮ็ดจั่งใด ทางใจก็รู้ตน เขากลายเป็นคนบ่มี หม้องไป อ้ายเอ้ยพอเข้าใจ บ่อยากเป็นฮ้างเป็นไม้หรอกนะ สิเฮ็ดจั่งใด แนววาสนา เพิ่นให้เฮามาส่ำนี้ ต้องกดส่งข้อความบอกอ้าย เป็นเทื่อสุดท้ายแล้วเด้อคนดี นับตั้งแต่วินาทีนี้น้องสิเป็นของเขา อ้ายก็คือผัวเก่าของน้อง แต่หากเฮาสองก้าวต่อบ่ได้ ถึงสิฮักกันแปตาย ก็บ่ได้เป็นคู่ ต้องกดส่งข้อความบอกอ้าย เป็นเทื่อสุดท้ายแล้วเด้อคนดี นับตั้งแต่วินาทีนี้ น้องสิเป็นของเขา อ้ายก็คือผัวเก่าของน้อง แต่หากเฮาสองก้าวต่อบ่ได้ ถึงสิฮักกันแปตาย ก็บ่ได้เป็นคู่ ฝากข้อความอวยพรให้น้อง ให้อ้ายพบพ้อแต่สิ่งดี ให้ดูแลเจ้าของดีๆ นับจากมื้อนี้สิบ่มีสองเฮา ให้ดูแลเจ้าของเด้อพี่ นับจากมื้อนี้สิบ่มีสองเฮา